สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจแม่มดเทรดเดอร์ เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคน สวัสดีจาก ประเทศฝรั่งเศสนะคะ มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Supper Challenge เปลี่ยนเงินน้อยเป็นเงินล้านนะคะ วันนี้ Day ที่สามแล้วนะคะ วันนี้วันที่หนึ่งเดือนตุลาคมนะคะ สองพันยี่สิบห้า เนาะกับการนะคะเริ่มทำ Challenge เนาะ กับมหัศจรรย์อาชีพเทรดเดอร์ค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ โอ้นะคะวันนี้นะคะ เห็นพอร์ตแล้วนะคะจากหนึ่งร้อยนะคะเปลี่ยนมาเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเป็นที่เรียบร้อยนะคะได้กำไรตามเป้าหมายหยุดเทรดนะคะออกตลาด อ่าได้จังหวะนะคะถ้าเป็นจังหวะ ที่กราฟน่าเป็นใจเราก็ค่อยเทรดนะเพื่อนๆทุกคนค่ะนี่คือหัวใจสำคัญหัวใจหลักของการเป็นอาชีพเทรดเดอร์นะคะวินัยมีนะคะเงินก็เข้ากระเป๋า วินัยหายนะคะก็มั่วซั่วไปหมดเนาะอ่าดังนั้นทำไมนะคะ ใน เขาเรียกว่าในวงการแห่งการเทรดหรืออาชีพเทรดเดอร์ ทำไมถึงมีผู้นะคะ อ่าอ่าอยู่ หรือว่าอยู่รอดได้แค่ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพราะว่านะคะเทรดเดอร์ส่วนใหญ่ เป็นอะไรเอ่ยคะเพื่อนๆทุกคนไม่มีวินัยนะคะไม่มีความรู้ไม่ได้เรียนรู้ที่เพียงพอเนาะแล้วก็ เข้ามาเทรดนะคะบางครั้งเนาะดูกราฟยังไม่เป็นอย่างเงี้ยนะคะวิเคราะห์กราฟยังไม่เป็นนะคะ แค่เห็น เนาะเพื่อนๆโชว์การเทรดนะคะอู้เทรดได้กำไรนะเทรดได้กำไรนะก็เข้ามาเทรดกัน แต่ไม่ได้เรียนรู้นะคะแบบถูกต้องอืมเปรียบเหมือนกับทุกวิชาทุกอาชีพนะคะเป็นชาวไร่ชาวนาก็เช่นกันก็ต้องเรียนรู้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันเหมือนกับตอนที่ครูแอนนี่นะคะมาอยู่ประเทศสวิตใหม่ๆ โอ้นะคะไปเป็นพนักงานทำความสะอาดนะ มาแรกๆนะคะ อ่า รู้เปล่าคะครูแบบโอ้เนาะจะไปทำความความสะอาดทั้งทีก็ต้องมีคุณครูสอนทำความสะอาดนะคะ เนี่ยคือสุดยอดมากจะเป็นแม่ครัวก็ต้องเรียนการทำครัวนะคะไม่ว่าจะเป็นเรียนกับครอบครัวนะคะเออหรือเรียนกับใครหรือเรียนเป็นโรงแรมเอ่อเรียนนะคะที่โรงเรียนเป็นกิจลักษณะเราก็จำเป็นต้องเรียนยิ่งการเป็นอาชีพเทรดเดอร์เนาะโอ้นะคะทุกคนคืออาชีพของนักธุรกิจนักลงทุนนะคะอาชีพนี้นะคะตลาดนี้ขึ้นอยู่กับ เศรษฐกิจโลกแล้วก็ขึ้นอยู่กับการเมืองของโลกของเรานะคะ จึงถือได้ว่าตลาดนี้มีความผันผวนสูง ซึ่งนะคะถ้าเราเข้าใจกราฟนะคะ เข้าใจการเก็งทำกำไรเนาะ เราก็สามารถอยู่รอดในตลาดทำกำไรได้เป็นกอบเป็นกำนะคะทำกำไรได้แบบเสถียรนะคะทุกคน อ่ะวันนี้นะคะ เดี๋ยวพูดมากไปนะคะ อ่า ขอไปออกออเดอร์ก่อน อุ้ย ออกไม่ทันมัวแต่พูดนะคะ อ่า ตกรถเลยเพื่อนๆ ครูแอนนี่ตกรถเลย เห็นไหมคะ ตกรถแล้ว อ่า นะคะ แปดสิบแปด อ่า แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสิบสอง นะคะ อ่า โอ้ ตกรถเลยนะคะ มัวแต่พูดมากเลยตกรถเลยนะคะ อ่า ออกออเดอร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน Sell นะคะ วันนี้เนาะ ตลาดทองคำของเรานะคะ โอ้ กราฟขึ้นมาทำ high ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบห้า all time high dreitausendachthundertvierundneunzig fast fünfundneunzig Jetzt kommt runter. ตอนนี้ครูแอนนี่นั่งรถอยู่นะคะ จะไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะคะที่ อ่า Sag mal, wo fahren Sie hin?
Nach Collioure.
Korea. Es welche Stadt ist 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 nicht Löckert mehr, oder? เราจะไปโกลี ยู
Nein, schon lange nicht mehr.
อ่า จะไปโกลียูนะคะทุกคน อ่า โอเคนะคะ วันนี้เราก็ได้เข้าเทรดแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวครูจะไปตั้ง อ่า เอส แอล แล้วก็ Stop Loss อีกครั้งเนาะทุกคน แล้วก็ เนี่ยค่ะ นั่งรถไปเที่ยวนะคะ เราก็สามารถที่จะเทรดทำกำไรได้ค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ อุ้ยนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ รอเก็บกำไรแล้วก็ตั้ง ที พี นะคะทุกคนเนาะ ตั้ง ที พี เนาะ การเทรด อ่า การตั้ง ที พี เราก็เหมือนกับตั้งเป้าหมายของเรานะคะ ครูครูก็จะตั้งไว้ที่ประมาณ สิบสาม จุดนะคะ สิบสาม จุดเนาะ สิบสาม จุด สิบ จุด ห้า จุด ห้าร้อย จุดอะไรก็ว่าไปนะคะ การตั้ง ที พี ก็เหมือนกับเป้าหมาย การตั้ง Stop Loss ก็เหมือนกับเป็นเป้าหมายเช่นกันนะคะ เกิดกราฟไป เขาเรียกว่าไป ไป ไปไม่ถูกทางเนาะ เราก็ยอมเสียแล้วก็อ่ะ มาเริ่มต้นเทรดใหม่ แค่นั้นเองนะคะเพื่อนๆทุกคน นี่ก็คือนะเทคนิคของการเทรดที่สำคัญนะคะ การเทรดเราไม่จำเป็นต้องนะคะเข้าไปเทรด ทุกวันเนาะ เออวันไหนเรานะคะ เราว่างเนาะ เออวันไหนกราฟเป็นใจเราก็ค่อยเข้าไป ต่อให้ตลาดนะคะ เปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะ เออมันก็จะมีบางวันนะคะเพื่อนๆที่เรียกว่านะคะ กราฟไม่ค่อยจะเป็นใจให้เราเท่าไหร่ เราก็ ไม่จำเป็นต้องเข้าเป็นเทรดนะคะ รอกราฟถูกใจเราก็จัดชัดๆ จัดเต็มๆ จัดงามๆเลยเนาะ โอ้โห นะคะ มา น้องทองคำมา all time high เนาะ ไปดูกราฟสักหน่อยนะคะ ไปดูกราฟสักหน่อยอ่าทำ all time high นะ ดีดดอง ดีดดองเมื่อวานนะคะ ไหลลงจวดจวดจวดวันนี้นะคะ โอ้ ขึ้นมาทำ all time high เดี๋ยวตีแนว ต้านไว้นะคะ โอ้โห เกิดอะไรขึ้นนะคะในตลาดทองคำ วิ่งขึ้นแบบสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆทุกคน อ่านะคะ ส่วนหุ้นนะคะ หุ้นครูแอนนี่ ก็จะออกไว้ ที่หนึ่งตัวเนาะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ อาร์ ที พี ทันเนาะ ที่ สองพันสี่หกศูนย์ศูนย์ อ่า นี้ก็จะบ่ายนะ นี่ ตั้งไว้สองตัวนะคะ อุ้ย ไหมเพื่อนๆทุกคนค่ะ มา มาเรียกว่ามารับไอ้นี่เราเรียบร้อยแล้วนะคะ มาชนไม้ limit ของเรานะคะ ที่ครูแอนนี่ตั้ง pending order ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาดูต่อนะคะ วันพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้จะเกิด อะไรขึ้นนะคะ วันนี้เนาะจาก หนึ่งร้อยสามสิบ นะคะ พรุ่งนี้เราจะได้กำไรเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆทุกคน อ่านะคะ สิบจุดสามแปด เนาะ อ่า เราก็ใกล้จะถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ โอ้ ขึ้นมานะคะ โอเคนะคะ เพื่อนๆทุกคนค่ะเนาะ ครูแอนก็จบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย